โอเค กลับมาพบกับรายการ Inknagara TV นะครับ จาก part ที่แล้วเราได้รีวิวการสร้างตัวละครไปนะครับ part นี้เราก็จะมารีวิวการเล่นนะครับ <coughs> อืมผมซึ่งเป็นอาชีพ Swordsman นะครับ ตอนนี้น่าจะใส่ชุดของโนวิดใช่ป่าวะหรือว่าชุด Swordsman นะครับ ก็ การหลักการเดินนะครับ มันไม่เหมือนปกติเพราะว่ามันจะต้องคลิกขวาเดิน และมุมกล้องมันจะหันไปอัตโนมัตินะครับ ซึ่งทำให้คอม lag ได้โลเลยครับ อ่า เรามาคุย quest กันดีกว่า คุย quest ก็ต้องคลิกขวา Meet with Dan Whitford เออ ครับ ดูตาม map บนมุนเอ้ย มุมบนขวานะครับ อ่า แล้วก็เดินไปตามนั้นเลย มัน lag เนี่ย <coughs> อ้าว เฮ้ย ติดติดติด มันมีวิธีปรับไหมเนี่ย เออมีวิธีปรับมุมกล้องจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ อ่า เอ้ยเอ้ยค้างค้างว่ามันต้องมีแน่ๆเลย เดี๋ยวนะครับ อ่า setting game setting นะครับ อืม control นี่ไง เอ้ย เฮ้ย ใครแม่งมา level up แถวนี้วะ นี่ไง นี่ไง lock camera นะครับ โอเค อ่า โอเค lock camera เรียบร้อยครับ อ่า มาคุย ตึง มันเสียงมันเหมือนเกมอะไรสักเกมหนึ่งอ๋อ มันก็ lag นั่นแหละ อ่า ให้ไปเกี่ยวกับ อ่ะ ไปตีโปลิงกันนะครับ อืมอี baby โปลิง baby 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 โปลิงกดเลขหนึ่งครับ test เออ ก็ test ได้ดิ ตีมันดิ นี่ชักดาบพวก เลือดไม่ลด lag <coughs> skill สิ skill สิ เฮ้ย base slash หัวอ่า item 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 เฮ้ย ตีดิ skill กดตัว T นะครับ อ่า มีหลาย skill อ่า item อยู่ตัว B นะครับ ที่ย่อมาจาก bag เก็บของครับ เก็บสิครับ เจลปี้ yes มึงร้องเพลง มึง มึงแฟนตาซีเหรอ เดี๋ยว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 ถอยหลังก่อนถอยหลังนี่ moonwalk มึงแฟนตาซีเหรอฮะ มึงมึงเอาไงฮะอ่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหรุนแรงครับ รุนแรงเกมนี้ช่างรุนแรงเหลือเกิน ฟันมาเลยปู อีกรอบนึงชิง ครับมี มา ตัวนะครับมึงแฟนตาซีเหรอมึงแฟนตาซีเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเลขสี่อะไรเนี่ย โปรโวกนี้เอาแฟนตาซีเหรอฮะแฟนตาซีเหรอ เฮ้ยชัวตาย คลิกออนนะครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ อ๋อ เอ็น พี ซี นึกว่าคนตายจริง จริง ได้ quest ใหม่แล้วอ่ะ ต้องรีบไปรับอ่ะ อ่า ไม่ต้องอ่านนะครับภาษาอังกฤษโอ้โหอัพทิ้ง ทิ้ง status อยู่ไหนครับ เฮ้ยการ์ด การ์ดการ์ดมันคือการ์ดโอ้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  โอ้โอ้อันนี้อะไรเนี่ย นี่ตัวนี้นะครับหนอนแดง มี simple ด้วย นี่อะไรเนี่ยคาใจมากเลย นี่ นี่ หลายคนหลายๆคนที่เคยเล่นแล็กเอาก็อาจจะพอเดาได้นะครับว่าเป็นตัวอะไรมั่ง ผมเดาไม่ได้เลยครับ อ่านี่นี่มาน้ำ <coughs> คุยให้ทำอะไร get the get wet script sheet ก็ต้องไปเลย baby pulling ได้ครับมัน close beta เราต้องทำอะไรที่มันแฟนตาซีหน่อยนะครับ เฮ้ยเรามาดูคนอื่นเบลกันนะครับ ครับงง <laughs> งง ไม่ได้ มันเราไม่เวลนะครับเรา ได้มาทดลองเซิร์ฟเวอร์ทั้งทีเราก็ต้องเดินเที่ยวนะครับ เฮ้ยอย่าตีอย่าตีอย่าตี อ่า เอ่อเกมนี้ก็ทำเมืองออกมาได้สวยดีนะครับ
도움이 필요한가요?
เอฟ เริง เหมือนแม่งได้ buff บี เอฟ เลย มาดู มันต้องเดินท่องเมืองนะครับ เฮ้ยมึงก็เก็บดาบดิ โอ้โหเดินอย่างบางระจันตะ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  นี่คือบ้านงั้นหรือ ได้เปิด World Map ดูนะครับ มาจอเนีย เออเออโอ้โอ้มันเป็นอะไรที่ช่างแฟนตาซีมากเลยอะจอร์ด <coughs> เอาละครับ เดินต่อมานะครับ เฮ้ย เฮ้ย โปลิงพูดได้ แฟนตาซี เฮ้ย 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 นี่มัน โอ้ ชิบหายแล้ว โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้โอ้ ซวยแดกละ โอ้โห อืม อืม โอ้ มันเป็นโปลิงที่แฟนตาซีมากเลยนะครับ เก็บเจลปี้ได้ทั้งสองอัน ได้มันไม่ได้จะออกเมืองอ่ะ <coughs> ผมจะออกเมืองอ่ะ เอาข้ามสะพานไปนะครับ นี่รู้สึกจะเป็นชุมนุมม็อบประท้วงข้าวราคาไม่ขึ้นนะครับ ไม่ได้เราต้องข้ามสะพานไปนะครับ อ่า มี เฮ้ย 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 ผิด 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 เฮ้ย ต้องทางนี้ Pro วี เอส Noob ชื่อใหม่ คน คน เออ นั่นแหละ คนนั่นแหละ Southeast Asia นั่นแหละครับ มันต้องรูทนะครับ รูทไงวะ นี่ต้องถ่ายช็อตข้ามสะพาน ผมหล่อเลยครับ นี่ นี่ อ่า แล้วเกมนี้สามารถเดินโดยใช้ เอ เอส เอ เอส ดี แล้วก็ปุ่ม Space Bar นะครับ เพื่อกระโดดได้ เฮ้ย เฮ้ย นี่ มีกดสปินไหมเนี่ย อ๋อ โอ้พี่ อ๋อ กดตัวแซดนะครับ เกมนี้มันเป็นอะไรที่แฟนตาซีมากเลย นะครับ เรา เอ้ย นี่ ต้องเดินข้ามอย่างเท่ครับ นี่ เราจะเดินปกติไม่ได้ ไอ้เฮียติด <coughs> ชิบหายละ <coughs> เฮ้ย มีคนนั่งรอเราอยู่อะ แบมโบ นั่งไงอะ นั่งไงครับ นั่งยังไง เกม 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 setting เกม setting control feature ตั้งปุ่มไงเนี่ย ผมจะนั่งเนี่ย อ๋อ นี่ไง character info เฮ้ย ทำไมภาคนี้อัพ status ไม่ได้เลยอะ เสียใจมากเลย เฮ้ย เอ้ยย่า อัพได้ด้วย อย่างนี้มัน อย่างนี้มันต้องลง strength นะครับ yes เฮ้ ผม strength ยี่สิบแปด เลเวลหก Agility Player อ่า เราจะนั่งอ่ะ เราต้องถาม เราต้อง speak English Hey Hey How to sit Yes <laughs> เราโชว์โง่อังกฤษไปนะครับ <coughs> แล้วเธอคนนั้นก็จะตอบว่า X โอ้ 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 มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ สองกับสอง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  เอ้า แตง ครับ ไม่ได้มันต้องเดินต่อครับ ไป ไปนี้เราจะไป เครป เครปออฟลิดเดิลกันนะครับ โอเค ลุย เวลสองฟีลจัดละ ไอทงไอเทมไม่มี ไม่ทงไม่ถามสุขภาพสักคำ ไป ลุยเปิด เฮ้ย เจอลูกี้อ่ะ ชิงชักดาบโชว์แล้วก็เก็บ <coughs> นะครับ แล้วก็ เอ้ย ขึ้นได้ไหมเนี่ย เฮีย ขึ้นได้ด้วย ฮอร์เน็ต พึ่งนะครับ พึ่ง หน้าตามอุบาทจังวะ อ๋อ อันนี้ข้างหมวก เฮีย แม่งเท่ว่ะ เฮ้ย เลือดสีไม่เอาครับ เก็บ จุดจุดจุด เฮ้ย แล็ก มันเป็นออนไลน์ทั้งทีนะครับ เราก็อยากจะเล่นนงเล่นน้ำอะไรกันบ้าง ลงไปเลย อู้ว้าโว้อู้ว่ายน้ำได้ด้วย ออกซิเจนจะหมดแล้วอ่ะ เข้าวาร์ปครับ เข้าดิ ติด นี่ เราเข้า quest เข้า quest ถ้ำมาแล้วนะครับ เขาบอก you can see the list of cave อ้าว นี่ครับ เรา อุ้ย ค้าง อืม โห คนทำที่อะไรในนี้เยอะวะเนี่ย เยส เวลห้า เราไปดูการต่อสู้นะครับ มันดุเดือด สาม สอง หนึ่ง แล้วเราก็ไปแจ้งครับหัวเชื่อทิ้ง thank you very much <laughs> เวลเจ็ด <coughs> เลือดร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับ เอาเลย ฟันดอกละเจ็ดอ่ะ โอ้โห อืม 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 โปกครับ โปก วิ่ง โอ้โห โอ้โห อืม ถ้ำมีแค่นี้เหรอวะ ไอ้ม่วงๆเนี่ย บอสเหรอ โอเคครับ วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ขี้เกียจลงคลิปยาวมันอัพนานครับ สวัสดีครับ เร็ว สวัสดีทุกคนเร็ว เอาเชี่ย ยิ้มดิ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิ้ม ยิ้ม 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 เฮ้ย นี่มัน นี่ เดี๋ยวนะครับ เราต้องชูสองนิ้ว เย้ นี่ เย้ โหดจังวะสำหรับวันนี้รายการ Inknagara ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เฮ้ย